สบายดี
สบายดี
อ่าสบายดี อ่ะมาพบพ้อกันมื้อแรกเนาะ อ่าขออนุญาตถามชื่อชื่อในใดเนาะ
ชื่อแรด
ชื่อแรด
โดย
อายุจักปีเลย
ยี่สิบหกปี
อายุยี่สิบหกปี อืมอ่ะเป็นจั่งใดที่ไปที่มาคือว่าออกมาเปิดใจในมื้อนี้
โอ้ย ตอน อั่น อยากได้ อั่น คนเข้ามาคุยอิหยังหั้นนะ
เป็นจั่งใดที่ผ่านมาได้เคยสร้างครอบครัวมาก่อนบ่
แม่น เคยสร้างมาแล้ว
อ๋อแต่ว่าปัจจุบันนี้เลิกรากันไปแล้วบ่
โดย
อืมเลิกรากันมานี่โดนแล้วบ่
โดนเติบแล้ว
โดนเติบบ่ได้ได้มีลูกมีเต้านำกันแล้วบ่ซะ
แม่น สองคน
มีลูกสองคนอืมลูกน่ะมีหญิงหรือชาย
ผู้หญิงเบิดสอง
ผู้หญิงเบิดสองอ่าอายุเท่าไหร่แล้วลูก
ผู้หนึ่งหกปีปลาย ผู้หนึ่งปีปลาย
อ๋อสองคนก็คืออยู่นำเจ้าเบิดสองบ่
แม่น
เอ้าเพิ่นบ่ได้เอาไปเลี้ยงบ่
เพิ่นอยากได้แต่บ่ให้หั้นนะ
อ๋อเป็นจั่งใดคือบ่ให้
เพราะว่าเพิ่นเกิดกับเราอยู่พี้แล้วก็คิดฮอดก็เลยสิเลี้ยงเอง
อืมหนึ่งมาก็เป็นลูกสาวแหน่เนาะลูกคนโตนี่เข้าโรงเรียนอยู่บ่
แม่น
ไปเรียนฮอดไสแล้ว
ป. หนึ่ง
สิเรียน ป. หนึ่งแล้วบ่
แม่น
อ๋ออ้อๆๆอ่ะก็คือมื้อนี้ออกมาเปิดใจเนาะอืมอยากโอ้ลมหนุ่มทางใด
ทางต่างประเทศก็ได้ ทางฝั่งไทยก็ได้
อืมอือๆๆก็คือคนคนเก่าที่ผ่านมานี่เป็นหนุ่มลาวเรานี่บ่
แม่น
อืมเลิกรากันนี่เป็นแนวใดคือว่าเลิกรากันมา
แบบต่างคนต่างบ่เข้าใจกันแล้วก็เลยเลิกกัน
ต่างคนต่างบ่เข้าใจกันหรือว่าต่างคนต่างบ่มักนิสัยใจคอกัน
แม่น
อืมก็ว่าก็อยู่กันบ่ได้ก็คือว่าฮอดเวลามันก็ต้องเลิกรากันเนาะ
โดย
อือๆๆแต่ว่าอ่าคนเก่านี่คนในบ้านนี่บ่หรือว่าแนวใด
คนมาแต่ทางใต้
ทางไกลพู้น
แม่น
โอ้โอ้ๆสร้างอ่าอยู่กับเพิ่นอยู่อยู่นำกันมาน่ะจักปี
หลายปีเติบ <chuckles>
หลายปีเติบบ่โอ้ฮอดบ่สิบปีฮอดบ่หรือว่าฮะ
คือสิแบบหม้องเจ็ดแปดปี
ประมาณเจ็ดแปดปีเนาะ
ก็บ่จื่อ
อืม <laughs> ก็มันหลายปีเนาะเราก็จื่อบ่ได้เพราะว่าหลายปีหลายเดือนหลายมื้อหั้นนะอืมอือๆอายุเด้อยากได้อายุประมาณใดก็สำหรับคนที่สิเข้ามาลมนำนี่
แม่น ขอคนมีอายุกว่าหั้นนะ
อายุกว่าคือตอนนี้ก็คือสาวเท่าใดก็
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกปีก็ขอเป็นอ่ายี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเนาะขึ้นไปซะเนาะหรือว่าเอาเอาค่าสามสิบขึ้นไปบ่
ค่าสามสิบขึ้นไป
สามสิบขึ้นไป ก็คืออยากได้คนที่มีอายุ อ่า หลายกว่า
แม่น
เป็นจั่งใดคือว่าอยากได้คนอายุหลายกว่า
เพราะว่า บางทีเพิ่นเป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วเพิ่นอาจสิเข้าใจความรู้สึกเรา แล้วก็เป็นที่ปรึกษาได้หั้นนะ
อืม อือ ๆ ๆ ก็หวังว่าเนาะ แต่สำหรับ อ่า ในมุมมองหรือความคิดเรานี่ก็ บ่ว่าจะเป็นผู้น้อยหรือผู้ใหญ่หรือผู้เฒ่าก็ขึ้นอยู่กับคนเนาะ
โดย
ก็จั่งใดก็ขอให้เจอคนดีดีแล้วกันซะเนาะ
โดย
อ่า ถ้าผู้ใดที่สิเข้ามาลมก็ขอให้มี อ่า ความรับผิดชอบในหน้าที่ อ่า การงานหรือว่าเป็นผู้นำของครอบครัวเนาะ
โดย
อืม อือ ๆ แล้วเรื่อง อ่า สเปกเดะ ได้วางไว้อยู่บ่ว่าต้องการคนแบบใด
บ่ได้วาง
บ่ได้วางไว้แม่นบ่
แนวใดก็ได้
แนวใดก็ได้ ก็คือ อ่า ความสำคัญก็คือเน้นแต่ อ่า จิตใจใจคอเนาะ นิสัยใจคอ เออ ถ้าหากว่าเข้ามาแล้วคิดว่าตัวเองนี่มีดีเนาะที่จะดูแลเจ้าได้นี่ก็สามารถโอ้ลมได้เลยเนาะ <coughs> อืม อือ ๆ ส่วนหลายการ อ่า โอ้ลมกันนี่ก็จะเน้นแต่นิสัยใจคอนี่แหละว่าเพิ่นจะเป็นคนแนวใด อ่า อย่างเช่นตัวอย่างเนาะ บางคนก็มันสิมีความเป็นส่วนตัวแบบว่า อ่า แบบกินเหล้าสูบยานี่นะ กินเหล้ากินเบียร์หรือว่าสูบยานี่ก็สิคุยได้อยู่บ่
แบบ บ่ขอ อั่น <chuckles>
บ่ขอตัวใด บอกมาเลยเนาะ
แบบบ่มัก บ่มัก อั่น สูบยาอิหยัง กินเหล้าไปแบบนี้หั้นนะ
บ่มักแม่นบ่ตัวนี้
โดย
อืม ถ้าเป็นไปได้ก็ขอคนที่ปลอด อ่า จาก อ่า สูบยาหรือว่าสูบบุหรี่หรือว่ากินเหล้ากินเบียร์ซะเนาะ
โดย
อืม อือ ๆ ถ้าหากว่ามีการกินเหล้ากินเบียร์นี่มันก็สิมีแบบ อ่า การพาลกันหยังแหล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อืม อ่า จั่งใดบัดนี้ถ้าหากว่าเปิดใจมาแล้วนี่ โอ้ลมกันไปเนาะโดนโดนหรือว่าถึงขั้นว่าเข้าอกเข้าใจกันแล้ว ถึงแบบว่าฮอดมื้อ อ่า มื้อหมั้นมื้อขอนี่ ทางเจ้านี่จะสะดวกแบบใด ไปอยู่นำเพิ่นบ่หรือว่าแนวใด
บ่สะดวก เพราะว่าบ่มีอยู่นำ บ่มีผู้อยู่นำแม่ใหญ่กับลูก
อืม ก็เป็นไปได้ให้เพิ่นมาอยู่นำพี้
โดย
อืม แต่มาบ่ได้นี่ ไปไปมามานี่ก็สิได้อยู่บ่
ได้อยู่
ได้อยู่แม่นบ่ อืม เอ้า ปัจจุบันนี้อยู่เรือนกับไผแหน่จั่งว่าต้องอยู่เรือน
อยู่กับแม่ใหญ่แล้วก็ลูกสองคน
แม่ใหญ่ลูกสองคน สามสี่ทางเจ้า
โดย
โอ้ ผู้ใดจะหาเลี้ยงกันทุกมื้อนี้ อยู่ในเรือนนี่
ก็ข้อยเองนี่แหละ
เจ้า
เป็นเสาหลักครอบครัว
เจ้าเป็นเสาหลักเลยตอนนี้
โดย
โอ้ เอาบัดทางพ่อทางแม่เจ้าเดะ
เพิ่นแยกทางกันตั้งแต่ยังน้อย
อ๋อ ต่างคนต่างไปพ่อกับแม่ก็
โดย
อืม ก็แต่ว่าบ่มีผู้ใดอยู่เลี้ยง อ่า ทางแม่ใหญ่เลย
โดย
ซุมื้อได้ติดต่อกันอยู่บ่ พ่อกับพ่อกับแม่
ก็เพิ่นติดต่อมาอยู่ แต่แบบเพิ่นก็บ่ได้ค่อยมาหั้นนะ เพราะว่าเพิ่น
อืม
สร้างครอบครัวใหม่เบิดแล้ว
อ๋อ ต่างคนต่าง อ่า สร้างครอบครัวใหม่หมดแล้ว เจ้าเป็นเสาหลักแต่ละปี ผู้ใดไผเฮ็ดนา
มอบให้ อั่น ทางบ้านเพิ่นเฮ็ด
คนในบ้านเฮ็ด
โดย
อ๋อ เฮ็ด อ่า ได้นา ได้ข้าวค่านาอยู่บ่
เพิ่นให้สิบสอบแต่ละปี
สิบสอบต่อปี อืม กุ้มอยู่บ่ข้าวสิบสอบนะ
บ่กุ้ม ต้องได้ซื้อกินนำ
กุ้มบ่ อืม
เพราะว่าถ้าบ่มีเงินอิหยังแบบนี้หั้นนะ เสียเวียกบ้านการเมืองก็ต้องได้ไปขายนำ ก็เลยบ่กุ้ม
อ๋อ แบบเอาง่ายง่ายก็คือเราหมุนเงินบ่ทันเนาะ
แม่น
หาเงินบ่ทันก็คิดเห็นแต่ข้าวหั้นแหละมันสบายแหน่เนาะ อ่า เอาไปโรงสีก็คือได้เงินมาเลย แต่ก็ผลร้ายทีหลังก็คือเราบ่กุ้มกินเนาะข้าวนี่ อืม จักสิว่าแนวใดเนาะ ทางเจ้านี่ก็มีลูก อ่า สองคนแต่ลูกก็ยังน้อยอยู่ เฮ็ดหยังยังบ่ได้
แม่น
อ่า แล้วก็มีแม่ใหญ่อีกคนหนึ่งเนาะ แม่ใหญ่อายุจักปีแหละ
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่ โอ้ ถือว่าเพิ่นนี่เฮ็ดหยังบ่ได้แหล้วเนาะนี่
แม่น เอาหลานยังได้อยู่
อืม เอาหลานได้อยู่แม่นบ่
เพราะว่าหลานเพิ่นบ่ได้สอบหั้นนะ
อ๋อ อ่า แต่ละปี อ่า บัดนี้เรื่องฐานะครอบครัวของเจ้านี่เป็นจั่งใดทุกมื้อนี้
ก็ขาดเขินหั้นแหละ
ขากเขิน ขากเขินเนาะ ถ้าหากว่าขากเขินมันก็พอเป็น อ่ะ เป็นตาขาดอยู่แหละ เพราะว่าเจ้านี่ก็เป็นคนที่หาสร้างผู้เดียวเนาะ
โดย
อืม อืออือ เฮ็ด มีเวียกมีงานเฮ็ดอยู่บ่ทุกมื้อนี้
ก็ขายผักหั้นนะ รับผักนำเพิ่นไปขายอยู่ตามตลาด แล้วก็
อืม
เอา ถ้าขายเบิดก็ต้องเอาทุนมาส่งเพิ่น ค่อยเอากำไร ถ้าบ่เบิดก็
อ๋อ
มื้อใหม่ไปขายจั่งมาส่งเพิ่น
ก็คือมีผู้ อ่า จกทุนให้
แม่น
แล้วเจ้าก็รับไปขาย
แม่น
ขายได้หมดจั่งได้กำไร ถ้าขายบ่หมดก็เอาทุนมาส่งเพิ่น แล้วก็ไปขายกำไร กำไรขายเอาเองต่อแม่นบ่
แม่น
เออ อะ กำไรนี่หลายปานใด
หม้องแสนปลายหรือว่าแปดเก้าสิบนี่แหละ มันบ่ได้หลาย
ต่อมื้อแม่นบ่
แม่น
อืม อืออืออือ บัดนี้ อ่า ลืมถามซะเนาะ ลูกทั้งสองคนที่ว่ายังน้อยเพิ่นกินอยู่แนวใดบัดนี้ นมหยังเพิ่นหั้นนะ
เพิ่นยังกินนมอยู่
ผู้น้อยบ่
แม่น
ผู้ใหญ่เดะซะ
ผู้ใหญ่หย่าแล้ว
ผู้ใหญ่หย่าแล้ว ผู้น้อยน่ะเพิ่นกินนมหยัง ผู้น้อย
โอเมก้า
โอเมก้า อ๋อ เป็นนม อ่า เราชงกันเด้อเนาะ แม่นบ่หรือว่าเป็นนมกล่องซื่อเลย
เป็นนมกล่องเลย
เป็นนมกล่องเลย อืม อืออืออือ เอาเงินมาแต่ไสซื้อนมให้ลูกบัดนี้
บางเทื่อก็ยืมหมู่ถ้าบ่ทันก็ บางเทื่อก็ขายผักได้ก็ต้องมาใช้หมู่
อืม ถ้าหมุนบ่ทันก็ต้องจำเป็นต้องได้ยืมหมู่เนาะเพราะว่าหนึ่งมาลูกยังน้อย
แม่น
คันเพิ่นบ่ได้กินนมนี่สิว่านะเพิ่นคือสิไห้บ่ ว่าแนวใด
เพิ่นก็ให้
ไห้แม่นบ่
แม่น
เออ ต้องได้กินตลอดบ่
แม่น
อืม อืออือ เพิ่นอายุเท่ากับปีปลายบ่
แม่น
อ๋อ อ่า ถ้าสมมุติว่าสร้างครอบครัวอีกครั้งนี่ สิได้จัดงานแต่งอีกครั้งแม่นบ่ อ่า ถ้าจัดงานแต่งอีกครั้งนี่พอสิรู้ พอสิบอกได้บ่เรื่องค่าสินสอดเจ้าของนี่
ก็ส่ำบ้านส่ำเมืองหั้นแหละ
ส่ำบ้านส่ำเมือง อ่า ขออนุญาตถามสำหรับคนเก่านี่ได้แต่งแล้วบ่
บ่ ยังบ่ได้แต่ง
คนเก่าบ่ได้แต่งบ่ อืม
มีแต่หมั้นไว้
มีแต่หมั้นบ่ อ่า เวลาหมั้นนี่เพิ่นมีหยังแหน่มา มาปลงให้ ยื่นค่า ค่าดอง
เพราะว่ามีหมู ผักสู่ แล้วก็ค่าดอง ยื่นก่อน
ยื่นก่อนหลายปานใด ยื่นบาดเดียวบ่
ยัง ถ้ามื้อแต่งแล้วมายื่น มายื่นเบิด
อืม แต่สมมุติแต่ว่าเลิกรากันนี่บ่ได้คืนบ่ได้เสียให้กันบ่ซะ
บ่
อืม ถือว่าต่างคนต่างไปแม่นบ่
แม่น
อ๋อ อ๋อ ๆ ๆ ถ้าเรื่องค่าดองนี่ก็ส่ำบ้านส่ำเมือง
โดย
อืม อันยกตัวอย่างคันบ้านเมืองเพิ่นก็ อันนี้ยกตัวอย่างซื่อเนาะ ก็คือบางคนก็สามสิบล้านบางคนก็ห้าสิบล้านเนาะ
โดย
อ่า สำหรับบางคนบางคนก็อาจสิแพงกว่านั้นก็มี อ่า อันนี้ขอมีแต่ว่าคุยกันเองซะเนาะ
โดย
อ่า ให้เพิ่นมาคุยกันเองหรือว่าสอบถามเจ้าเอง อ่า ค่าสินสอดเจ้านี่สิเรียกร้องเท่าใด ก็ตกลงกันเองเนาะ
โดย
อืม รู้แต่ อ่า รู้แต่ว่าตัวนี้ก็คือส่ำบ้านส่ำเมือง อ่า ถ้าจัดงานแต่งนี่เนาะ อ่า มันจะมีอยู่ในสองแบบ ถ้าจัดอยู่ลาวเรานี่มันก็สิเสียหลาย แต่ถ้าหากว่าเพิ่นชวนเจ้าไปจัดอยู่พู้น บ้านเพิ่นสิไปอยู่บ่
ย้านไปบ่ได้หั้นนะ
ย้านไปบ่ได้บ่
แม่น บ่มีผู้เอาลูก
อ๋อ อ๋อ ๆ
ถ้าลูกใหญ่ก็ไปได้อยู่
อ่ะ เว้าเผื่อมันถ้าที่มันบางทีมันไวกว่านั้นเนาะ
โดย
อ่า ถ้าหากว่าเพิ่นใจร้อนอยากฟ้าวมาขอมาแต่งก็จำเป็นต้องมาขอมาแต่งอยู่บ้านเจ้าเนาะ
แม่น
อืม อือ ๆ อ่า บัดนี้เว้าถึงหนุ่มหนุ่มแล้วก็สิใช้เวลาคุยกันนี่ในรูปแบบใด อ่า ต้องกำหนดเดือนบ่หรือว่าแล้วแต่ใจเราสิตกลงกันได้
แล้วแต่ใจสิตกลงกันหั้นนะ
แล้วแต่ใจเราจะตกลงกันเนาะ
โดย
หรือเอาง่ายง่ายก็คือคนสองคนคุยกัน อ่า ลองศึกษากันว่า เออ มื้อใดแบบ ก็คือต่างคนต่างฝ่ายนี่ อ่า บอกความเป็นส่วนตัวตัวเองเนาะ
โดย
ให้ต่างคนต่างฝ่ายได้รับรู้ ถ้าหาก หากว่าต่างฝ่ายต่างคนรับ รับแล้วรับ รับกันได้เนาะ ว่าซั้นซะ
โดย
ตกลงกันเองเนาะว่าสิมาขอหรือมาแต่งมื้อใด แต่ขอย้ำอีกทีก็คือเจ้านี่ก็ต้องจำเป็นต้องได้อยู่เรือนเนาะ
โดย
อยู่เรือนเพราะว่าต้องเลี้ยงแม่ใหญ่ อ่ะ เปิดใจมานี่โดนแล้วบ่ ลืมถามเดะนี่
หาก็ครั้งแรก
หาก็ครั้งแรกบ่ มีทางอื่นมาถ่ายคลิปให้แล้วบ่
ก็มาเมื่อวานนี้สองคน
อืม มี มีคนโอ้คนลมอยู่บ่ซะตอนนั้น
บ่มี
บ่มีเลยบ่ สำหรับ อ่า สำหรับคนแชตๆมามีอยู่บ่
บ่มี
บ่มี อา เปิดใจจั่งใดว่าบ่มี อ่า คนแชตคนติดต่อเนาะ อืม อือ ๆ อยากได้จักคนสำหรับคนที่จะใช้ดูใจ
ตอบบ่ถูก
<laughs> อ่า บ่เป็นหยังเนาะ ก็มีแต่ว่า อ่า ถ้าหากว่าผู้ใดอยากโอ้อยากลมก็ลองแชตเข้ามาซะเนาะ
โดย
อ่า ต้องพิ ลองพิสูจน์ตัวเองให้เจ้าเห็นเบิ่งก่อนว่าเจ้า ว่าเพิ่นนั้นเนาะว่าซั้นซะ
โดย
อ่า สามารถดูแลเจ้าได้บ่ แล้วก็รับครอบครัวเจ้านี้ได้บ่เนาะ
โดย
ก็คือครอบครัวเจ้าทุกมื้อนี้ก็ อ่า ค่อนข้างแบบว่าขลาดเขินอยู่
โดย
มีหยังแหน่ที่ขลาดเขิน สิ่งที่จำเป็นที่สุด
จำเป็นที่สุดก็ ก็เงินนี่แหละเนาะ แบบมันแบบมันบ่มีอิหยังหั้นนะ อยากได้ซื้อนมไว้ให้ลูกแหน่
โดย อืม แม่น สิ่งจำเป็นที่สุดของมนุษย์เรานี่ก็ต้องคือเงิน ถ้าหากว่ามีเงินมันก็จะง่ายในการเฮ็ด อ่า หยังก็อย่าเนาะ
โดย
อืม แต่ว่าคือเจ้านี่ก็มีลูกน้อยแหน่ สำคัญที่สุดแม่นคือลูก อ่า ลูกน้อยนี่แหละ
โดย
เพิ่นต้องกินนม คันให้แม่หาผู้เดียวนี่ก็ ถามว่าทันอยู่ก็ทันบาง อ่า ชั่วคราวเนาะ
โดย
อ่า บางทีก็หมุนนำบ่ทัน บางทีเพิ่น อ่า นี่เพิ่นค่านมลูกแหน่ อันนี้ เอ้า ค่าเสียในบ้านในเมืองเพิ่นแหน่เนาะ
แม่น
อืม อันนี้ก็หมุนนำบ่ทัน ถ้าหากว่ามีคนชวนไปเฮ็ดงานอยู่ไทยสิไปอยู่บ่
ย้านไปบ่ได้หั้นนะ
อันนี้ก็ไปบ่ได้ เพราะว่า
คันหาแถวลาวน่ะได้
แม่นเนาะ ลืมไปว่า อ่า ปะแม่ใหญ่บ่ได้แล้วก็ปะลูกน้อยบ่ได้ ลูกยังน้อยอยู่เนาะ
แม่น
อืม เป็นแม่ค้า อ่า รับส่ง เอ่อ รับขายผักนี่จัก โดนแล้วบ่
ก็โดนเติบแล้ว แต่ช่วงนี้ยังบ่ได้ลงหั้นนะ เพราะว่ายังบ่มีทุน แบบอยากได้ทุนไปขายเองคือสิได้ เพราะว่าบางเทื่อถ้ารับผักหมู่ไป ถ้าขายบ่เบิดก็แบบเกรงใจเพิ่นหั้นนะ ยังบ่มีทุนมาส่งเพิ่น
โดย
แล้วเราต้องได้ใช้เวลาไปขายมื้อสองมื้อจั่งได้เอามาให้เพิ่น
อืม
แล้วก็สิบ่เห็นกำไรอีก เพราะว่าผักมันอยู่โดนไปมันก็บ่ได้ มันช่วงนี้มันร้อนมันเน่า
เหี่ยวไวเนาะ อ้าว แต่ว่าเรื่อง เรื่องผักนี่เรา เราปลูกเองบ่ได้บ่
ก็ปลูกเองแหน่ก็แบบต้องซื้อเสริมนำหั้นนะเพราะว่า
ปลูกเองแหน่บ่ ก็คืออ่า สมทบใส่กันเนาะ
แม่น
อืม ผักหยังขายดีที่สุดเท่าที่ตัวเองไปขาย
ผักบั่ว ผักหอมนี่แหละ ผักหอมป้อม
ปัจจุบันนี้ปลูกผักหยังแหน่ปัจจุบัน
ปลูกผักบั่ว ผักกาด ผักเสริม
บัวผักกาด อืม ถ้าหากว่าให้ลงทุนนี่สิลงทุนเฮ็ดหยัง ถ้ามีเงินนะ
ขายผักคือเก่า
ลงทุนขายผักคือเก่าก็คือใจมักตัวนี้แม่นบ่
แม่น
ก็คือทางเจ้านี่ก็เคยขายแล้วก็เห็นเงินแล้วเนาะ
อืม
อ่า ว่ามันได้หรือบ่ได้ก็เห็นแล้วแม่นบ่ ถือว่า ถ้าหาก เรียนอยู่แคมป์ทางนี่ลำบากจักหน่อยเนาะ <laughs> เสียงรถเสียงราง เออ ถ้ามีทุนก็สิลงทุนเฮ็ดอ่านขายผักคือเก่าเนาะ
แม่น
กำไรดีบ่
ก็บ่ปานใดหั้นนะ หากแต่แบบใจมัก
ใจมัก
แม่น
อืม ใจมักในการขายผัก หนึ่งมาสองมาก็ ก็คือเราปลูกเองได้แหละเนาะ
แม่น
อ่า สองมาก็ซื้อหมู่ก็อาจจะซื้อบ่หลายก็มาสมทบใส่กัน
โดย
อืม อือๆๆ อ่า สุดท้ายนี้มีหยังสิฝากถึงหนุ่มๆอยู่บ่
ขอแบบฝากถึงแบบว่าขอให้คน มี มีผู้ใหญ่ใจดีหยังแบบนี้หั้นนะ
โดย
ขอให้เข้าใจความรู้สึก เว้าบ่ถูก
ความรู้สึก อ่า ตอนนี้ยังเว้าบ่ถึงความรู้สึก อ่า สำหรับคนที่เป็นแม่เนาะ แม่เลี้ยงเดี่ยวว่าซั้นซะ
โดย
อ่า เลี้ยงลูกก็สองคน อ่า เลี้ยงแม่ใหญ่อีกผู้หนึ่ง ก็คือปัจจุบันนี้ก็เป็นทั้งเสาหลักเนาะ
โดย
ก็คือเป็นทั้งพ่อและแม่ให้กับลูกซุมื้อนี้ก็เนาะ ว่าซั้นซะ
โดย
อ่า หาเงินซื้อนมให้ลูกแหน่ หาเงิน อ่า ซื้อเครื่องใช้เข้าในเรือนแหน่ หรือว่าหาเงินเสียค่าบ้านค่าเมืองเพิ่นแหน่เนาะ
แม่น
อ่า ถ้าหากว่าผู้ใหญ่ใจดีผู้ใดอยากช่วยเหลือค่านม ค่านมลูกน้อยเพิ่นก็ อ่า สามารถช่วยได้เนาะทุกคนเนาะ อ่า เรื่องนี้สิ่งสำคัญก็คือทางลูกน้อยเพิ่นนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นต้องกินนม อ่า โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ก่อน ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเพื่อสิมีเรื่องราวต่างๆมาอัปเดตใหม่เนาะ อ่ะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี